เพื่อส่งเสริมให้คนไทยมีวินัยการออม มีเงินใช้หลังเกษียณอายุ 60 ปี คลังจึงเดินหน้าส่งเสริมให้ผู้มีอาชีพอิสระสะสมเงินออม จึงหนุนความร่วมมือระหว่างธกส.กับกอช.เดินหน้ารับสมัครสมาชิก โดยพร้อมแก้ไขกฎหมาย เพิ่มเงินสมทบจูงใจให้คนมาสมัครเพิ่มเติม
ข้าราชการเขาก็มีกองทุนบำเหน็จบำนาญ ข้าราชการ เอกชนเขาก็มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ถ้าเราอยู่ในระบบทำงานในโรงงานทำงานในบริษัทเขาก็มีกองทุนประกันสังคม แต่ถ้าหากเราเป็นอาชีพอิสระเนี่ยเราไม่มี นั่นคือสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นห่วงนะครับแล้วก็ได้สั่งการมาที่กระทรวงการคลัง ว่าให้ดูแลในเรื่องของพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ ไม่สามารถเข้าไปในกองทุนใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นนี่คือบทบาทของกองทุนการออมแห่งชาตินะครับ เราอาจจะมองว่าเงินที่เราใส่เข้าไปนะครับในกองทุนการออมแห่งชาตินั้น อาจจะไม่มากนะครับผลตอบแทนในตอนสุดท้ายนั้นก็ไม่มาก ซึ่งเรื่องนี้นั้นผมก็ได้ขอให้ทาง ท่านประธานกองทุนการออมแห่งชาติแล้วก็ท่านเลขาธิการนะครับนำเรื่องในเรื่องของผลประโยชน์ตอบแทนนำมาหารือกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า อย่าง สมาชิกทั้งหลายก็อาจจะมองว่าผลตอบแทนในบั้นปลายของชีวิตนั้นอาจจะไม่มากเท่าไหร่ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะพิจารณาในเรื่องของการเพิ่มเติมในเรื่องของผลประโยชน์ตอบแทนให้
ธกส.ต้องการให้แรงงานนอกระบบที่ไม่มีสวัสดิการรองรับเช่น ผู้ประกอบอาชีพอิสระ เกษตรกร ชาวไร่ชาวนา อสม.พ่อค้าแม่ค้า เมื่อสมัครเป็นสมาชิกกอช.แล้ว ธกส.จะออกสมุดเงินออมเพื่อตรวจสอบบัญชี ผ่านธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ โดยในช่วงที่ผ่านมาให้บริการสมาชิกกว่าล้านราย เป็นเงินสูงถึง 2,600 ล้านบาท
การเข้ามาร่วมในเรื่องของการสมทบนะครับ นอกเหนือจากที่ทางรัฐบาลจะช่วยเหลือแล้วนะครับ แล้วก็ทางประชาชนนะครับ หรือเกษตรกรเองเนี่ยก็เข้ามาสมทบส่วนหนึ่งทำให้หลังจากที่เกษียณอายุ 60 แล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของเบี้ยนะครับ มีในส่วนของตัวเงินที่ทางกช.ให้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยการส่งเสริมในเรื่องของ ภูมิคุ้มกันให้กับทางเกษตรกร และก็ผู้ที่ไม่มีอาชีพ ในส่วนของที่จะได้รับหลักประกันตอนบั้นปลายชีวิต เรื่องนี้นะครับเราก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่กอช.มีจุดมุ่งหมายสร้างหลักประกันในวัยเกษียณให้กับเกษตรกร ผู้ประกอบอาชีพอิสระ เริ่มต้นตั้งแต่อายุ 15 ปี จนถึงอายุ 60 ปี ออมขั้นต่ำเพียง 50 บาท สูงสุด 13,200 บาทต่อปี พร้อมรับเงินสมทบจากรัฐตามช่วงอายุสูงสุดถึง 100% หรือไม่เกิน 1,200 บาทต่อปี สมัครสมาชิกส่งเงินออมได้ตามกำลังทรัพย์ในแต่ละเดือน
ในการลงนาม MOU กับธนาคารธกสนะคะ เพื่อเน้นให้เกษตรกรให้มีบำนาญใช้ทั่วหน้านะคะ คือเวลาสมาชิกอชปัจจุบันที่เรามีก็คือว่าสามารถติดตามตัวเงินฝากเงินสมทบสะสมดอกผลเนี่ยที่มือถือในแอปกอชแล้วก็ statement รายปี ซึ่งชาวบ้านบอกว่าอยากเห็นอะไรเหมือนสมุดเงินฝากว่ายังคุ้นชินกับสมุดเงินฝากอยู่เราก็เลยทำโครงการทำสมุดเงินออม คู่กับธนาคารธกสเพื่อจะให้เกษตรกรเวลามาฝากเงินกอชเนี่ยก็จะได้เห็นยอดขึ้นมาเลยนะคะแล้วเดือนถัดไปรัฐบาลก็สมทบให้ก็จะเห็นยอดเงินสมทบรัฐบาลสิ้นปีเห็นดอกผลก็จะเห็นเงินดอกผลขึ้นมาสิ้นปี อันนี้เป็นโครงการที่อยากจะให้สร้างความมั่นใจกับเกษตรกรเราอะค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจให้เขาในการเก็บเงินเพื่อใช้ชีวิตยามบั้นปลายก็คือการชราภาพอย่าลืมว่าตอนนี้สังคมสูงวัยมาบ้านเราก็คือเกินสมบูรณ์แล้วนะคะในอีกไม่กี่ปีก็จะเป็น super aging แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยตัวเองนะพึ่งพาตัวเอง เงินออมกอชรัฐบาลสมทบให้นะคะเมื่อ 60 ก็ได้บำนาญรายเดือนใช้ บวกกับเบี้ยคนชราอีก ก็ทำให้มีเงินมากขึ้นอย่างน้อยก็จะพอเพียงในการเลี้ยง ยังชีพตอนแล้วเราหลังเกษียณนะคะ
ช่วงหน้าไปติดตามดูว่าธกส.ส่งเสริมเกษตรกรทำเกษตรแปลงใหญ่ผนึกกำลังปลูกพืชป้อนสู่ตลาดเป็นอย่างไรบ้างพักสักครู่ครับ กระทรวงการคลังยังต้องการส่งเสริมชาวบ้านรวมกลุ่มทำเกษตรแปลงใหญ่ร่วมกันจัดหาปัจจัยการผลิตช่วยลดต้นทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทั้งการผลิตการแปรรูปการรวบรวมผลผลิตเพื่อจำหน่ายสู่ตลาดการปลูกดอกไม้เบญจมาศในอำเภอวารินชำราบนับเป็นตัวอย่างสร้างรายได้เข้าชุมชนเป็นอย่างดี
เกษตรแปลงใหญ่นะครับความสำคัญก็อยู่ที่ตรงที่ว่าในเรื่องของการรวมแปลงกันนะครับไม่ว่าจะเป็น รวมแปลงในลักษณะที่เป็นกระจายหรือรวมแปลงให้อยู่ในพื้นที่เดียวกันประเด็นที่สำคัญในเรื่องของแปลงใหญ่ก็คือการช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตการใช้ปัจจัยร่วมกันในการมีอำนาจต่อรองในเรื่องของการซื้อปัจจัยการผลิตนะครับข้อที่2ก็เป็นเรื่องของการกระจายผลผลิตนะครับการรวมแปลงนั้นเมื่อผลผลิตออกมานั้นก็สามารถที่จะต่อรองกับในตลาดผู้ซื้อได้นะครับรวมทั้งในเรื่องของการลดต้นทุนในเรื่องของการขนส่งสินค้าไปสู่ในเรื่องของผู้บริโภคนะครับ
ธกส.ยังเตรียมวงเงินกว่า 20,000 ล้านบาทคิดดอกเบี้ยทั้งโครงการ 3.01% ต่อปีโดยกลุ่มเกษตรกรจ่ายดอกเบี้ยเพียง 0.01 หรือล้านละร้อยเพราะรัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยให้ธกส.ถึง 2.875% ต่อปีระยะเวลาเงินกู้ไม่เกิน 5 ปี
พื้นที่แปลงใหญ่ โดยการที่ให้ในส่วนของการรวมกลุ่มของเกษตรกรนะครับวิสาหกิจชุมชน รวมถึงสหกรณ์การเกษตรต่างๆ เข้ามารวมกัน วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะทำให้ ในการลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการผลิตโดยการรวบรวมนะครับในการซื้อรวมซื้อรวมขายนะครับทำให้ในส่วนของ โครงการแปลงใหญ่จะทำประโยชน์กับในส่วนของเกษตรกรในการลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มในเรื่องของอำนาจในการที่จะขายสินค้านะครับ โดยที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของทางรัฐบาลก็ มอบให้ธกส.เข้ามาดูแลโดยมีวงเงินสินเชื่อประมาณ 20,000 ล้านนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตรงนี้รัฐบาลก็เข้ามามีส่วนช่วยในเรื่องของการที่จะผ่อนปลนอัตราดอกเบี้ยโดยที่รัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย 2.875 นะครับแล้วก็ธกส.ช่วย 0.125 ทำให้เกษตรกรเองเนี่ยนะครับเสียดอกเบี้ยในโครงการแปลงใหญ่เนี่ยแค่ 0.01 หรือที่เรารู้จักในส่วนของ ล้านละร้อย
นภัสวรรณเกษตรกรคนรุ่นใหม่ได้พาชาวบ้านตาติดหันมาปลูกไม้ดอกไม้ประดับคัดเลือกสายพันธุ์7สีตามที่ตลาดต้องการได้มีสมาชิกมาร่วมกลุ่มถึง 43 รายพื้นที่นับร้อยไร่ใช้เป็นพื้นที่ปลูกดอกเบญจมาศนับว่าสร้างรายได้นับแสนบาทต่อช่วงฤดูการปลูก 4 เดือนตัดขายกำใหญ่ในราคา 100-120 บาท
การปลูกเบญจมาศนี่คือสมาชิกในกลุ่มเราจะมีการ ทำพันธุ์ของเราเองอยู่แล้วค่ะแล้วก็กระจายกันปลูกถ้าสมมติว่าพันธุ์ที่เราได้รับการสนับสนุนมาจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเรามีแปลงส่วนกลางทำต้นพันธุ์ไว้แล้วก็แจกจ่ายให้กับสมาชิกตามคิวที่สมาชิกลงไว้ค่ะพอเรามาทดลองปลูกเบญจมาศแล้วมันมีรายได้ค่อนข้างสูงแล้วก็ไม่ต้องรอการสนับสนุนจากภาครัฐเขาก็ปรับเปลี่ยนมาปลูกเบญจมาศซึ่งเขาเห็นแล้วว่ารายได้มันค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็มีตลาดจำหน่ายที่แน่นอนเขาก็ถามว่ากินดีอยู่ดีไหมก็ส่วนหนึ่งค่ะค่ะดีขึ้นค่ะรายได้เยอะกว่าการทำนา2 เท่า 3 เท่าอะค่ะ
ช่วงหน้าคุณคณิษฐาจะพาไปดูว่ารถยนต์ไฟฟ้ามีกระแสตอบรับอย่างไรบ้างเมื่อรัฐบาลให้เงินสนับสนุนและลดภาษีสรรพสามิตภาษีอากรนำเข้าของศุลกากรเป็นอย่างไรบ้างพักสักครู่ครับ
หลังจากครม.ไฟเขียวช่วยอุดหนุนการซื้อรถยนต์ไฟฟ้า ทั้งลดภาษีสรรพสามิตจาก 8% เหลือ 2% ลดอากรนำเข้าสูงสุด 40% และยังให้เงินอุดหนุน 70,000 ถึง 150,000 บาทต่อคัน ขึ้นอยู่กับขนาดของแบตเตอรี่ค่ะ กรมสรรพสามิตจึงนำร่องลงนามกับ 2 ค่าย คือ Great Wall Motor และค่าย MG ทำให้รถไฟฟ้าราคาถูกลงบางรุ่นนะคะจาก 900,000 เหลือ 700,000 บาท เรียกได้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าปีนี้น่าจับตามองมากๆค่ะ
รถที่เห็นอยู่วันนี้จะเข้าโครงการอยู่ที่พร้อมที่จะเข้าโครงการวันนี้เลยนะครับก็มี 2 เจ้านะครับคือ Great Wall แล้วก็ MG นะครับ2เจ้านี้สิ่งที่อยากเรียนให้ทราบก็คือว่าส่วนรถที่จะได้นะครับสำหรับเงินอุดหนุนนะครับอยู่ประมาณ 150,000 ต่อคันนะครับ แต่ว่าผมยกตัวอย่างอย่างสมมติว่าราคารถประมาณ 900,000 กว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
จะได้ลดอยู่ประมาณเหลือประมาณ 700,000 กว่าบาท
อืมค่ะ
นะครับหรือว่า1.2 ล้านอาจจะอยู่ประมาณเกือบล้านหรือ 900,000 กว่าบาทครับ
โอ้โฮลดเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ก็มีข้อสงสัยค่ะว่าสิทธิประโยชน์เนี่ยจะได้เฉพาะกับค่ายรถยนต์ที่ร่วมโครงการไหมหรือว่าประชาชนสนใจรถค่ายอื่นๆเนี่ยจะได้สิทธินี้ด้วย
ครับคืออันนี้ต้องเรียนนะครับเนื่องจากเป็นโครงการที่รัฐบาลให้การสนับสนุนจะมีช่วงแรก2ปีแรกจะเป็นการนำเข้ารถเข้ามาก่อนอาจจะไม่พร้อมในการผลิตอันนี้จะได้สิทธิ์ต้องเข้าร่วมโครงการเท่านั้นแต่กรณีของรถที่ประกอบในประเทศที่เป็นรถไฟฟ้านะครับค่ายอื่นๆเนี่ยที่พร้อมจะผลิตในประเทศอันนี้ก็ได้รับเงินอุดหนุนเหมือนกันแต่ก็ต้องเข้าร่วมโครงการครับ เพราะเราต้องป้องกันโทษนะครับเราต้องป้องกันให้ผู้ประกอบการเนี่ยทำตามกฎระเบียบของเราคือได้รับเงินอุดหนุนไปก็ต้องสร้างตลาดในประเทศให้ได้ครับ
หากตัดสินใจไม่ทันในงานมอเตอร์โชว์ก็ยังมีค่ายรถยนต์รถจักรยานยนต์อีกหลายรายค่ะทยอยเข้าร่วมโครงการเพราะรัฐบาลจัดเตรียมงบรองรับเอาไว้ในช่วง 4 ปีกว่า 43,000 ล้านบาทค่ะเพื่อส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าส่งราคาต้นทุนมาให้พิจารณา
หลังจากนี้ครับผมเชื่อว่าอีก 5-6 เจ้าจะมีความพร้อมในอนาคตผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับค่ายยุโรปวันนี้มีความสนใจอยู่แล้ว 2-3 ค่ายนะครับค่ายญี่ปุ่นเองก็จะมีนะครับที่จะเข้าร่วมโครงการรวมถึงครับค่ายจีนที่จะมีการมาลงทุนในนี้เพิ่มเติมก็จะเข้าร่วมโครงการอย่างน้อยอีก2เจ้าเช่นกันครับ
ก็จะเห็นว่ามีหลาย ๆ ค่ายนะคะที่เตรียมพร้อมที่จะเข้าโครงการนี้ สมมุติอย่างตูนนะคะสนใจอยากจะซื้อจะต้องพิจารณาหรือว่าเลือกดูอะไรยังไงบ้างก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ
ครับ คืออันดับแรกนะครับอันนี้ต้องถามความต้องการของเราก่อนว่าเราต้องการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในลักษณะไหนนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราใช้วิ่งไม่มากนักนะครับ ชาร์จครั้งหนึ่งอาจจะประมาณ 200-300 กิโลก็เพียงพอต่อความต้องการอันนี้ราคาก็จะค่อนข้างถูกนะครับแต่ถ้าเราจำเป็นจะต้องเพื่อความสบายใจอาจจะต้องการวิ่งที 500-600 กิโล อันนี้เราก็อาจจะต้องราคาอาจจะสูงขึ้นนะครับก็อยู่ระหว่าง 500,000 กว่าบาทไปจนถึง 900,000 กว่าบาทสมมติราคาที่มีการวิ่งค่อนข้างจะระยะไกลนะครับอาจจะอยู่ประมาณ 900,000 กว่าบาทขึ้นไปครับ
เมื่อรัฐบาลลั่นระฆังให้เปิดจองซื้อกันได้ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ค่าย MG จึงนำรถไฟฟ้า 3 รุ่นค่ะมาตอบสนองนโยบายรัฐมองว่าจะช่วยจุดกระแสรถยนต์ไฟฟ้าอย่างน่าสนใจและอยากให้ภาครัฐเร่งสร้างระบบชาร์จสถานีชาร์จรถไฟฟ้ารองรับการใช้งานค่ะ
สำคัญก็คือว่าผมคิดว่าการที่ลูกค้าได้ทดลองขับเนี่ยก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นว่าการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันสะดวกสบาย และอีกเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของ EV ecosystem งานนี้นะครับผมคิดว่ามีหลายๆบริษัทเนี่ยนำเรื่อง Ecosystem หรือเรื่องของระบบนิเวศของยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาแสดงก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความมั่นใจมากขึ้นว่าการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ยาก
ส่วนประกอบอื่นๆนะคะที่จะช่วยเอื้อให้การใช้ยานยนต์ไฟฟ้าสะดวกขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานีชาร์จหรือว่าส่วนประกอบอื่นตรงนี้ MG เตรียมพร้อมยังไงหรือว่าควรมีการประสานภาครัฐให้อำนวยความสะดวกตรงนี้เพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
ในเรื่องของภาครัฐนะครับผมคิดว่าภาครัฐก็พยายามทำในหลายๆเรื่องที่จะสนับสนุนให้เอกชนเนี่ยหรือภาคผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยมีความสุขสบายในการที่จะเรียกว่าขายรถยนต์ในราคาที่ถูกลง เรื่องของระบบ Ecosystem ที่ทางเรื่องการไฟฟ้าต่างๆเนี่ยให้การสนับสนุนนะครับเราก็มีความพร้อมนะครับ
ช่วงหน้าไปดูกันค่ะว่าภาคอุตสาหกรรมยานยนต์มีข้อเสนอแนะต่อการขับเคลื่อนยานยนต์ไฟฟ้าอย่างไรบ้าง ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
วช.พัฒนาประเทศด้วยวิจัยและนวัตกรรม
เมื่อบรรดาค่ายรถเริ่มตั้งลายการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าตามเงื่อนไขของรัฐบาลในปีที่ 3 ให้เท่ากับจำนวนนำเข้า จากนั้นปีที่ 4 ต้องผลิตเพิ่ม 1.5 เท่า มุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์อันดับ 9 ของโลก สมาคมยานยนต์ไฟฟ้ามองว่าภาครัฐต้องมีแรงจูงใจให้ทุกภาคส่วน คิดค้นพัฒนานวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ค่ะ
ค่ะทางสมาคมยานยนต์มองนโยบายส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในช่วงน้ำมันแพงจากฟ้าไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ถ้าเข้ามาเนี่ยค่ะมันจะได้เปรียบรถที่ใช้น้ำมันเดิมยังไงบ้างคะ
คิดว่าถ้าเข้ามาในช่วงน้ำมันแพงนี่ก็น่าจะได้เปรียบพอสมควรเพราะว่าคนก็เริ่มมองในค่าใช้จ่ายรายเดือนของตัวเองว่าต้องมาเติมน้ำมันราคาแพงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลายๆคนที่ มีการใช้รถยนต์ไฟฟ้าอยู่เนี่ยก็เริ่มออกมาบอกแล้วว่ามันประหยัดมากแล้วก็สมรรถนะค่อนข้างดีแล้วก็เทคโนโลยีเองก็มีการ ปรับปรุงประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นให้ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยวิ่งได้ไกลมากขึ้นนะคะก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาในช่วงสถานการณ์นี้นะคะก็น่าจะมีตัวเลขของคนที่เปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นนะคะมีการ เปลี่ยนเหมือนหรือจูงใจให้เขาเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยไอตัวสถานีชาร์จอ่ะเขาก็จะต้องมีการติดที่บ้านตามมาเพื่อใช้งานของตัวเองอยู่แล้วอะค่ะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปในเชิงสาธารณะค่ะก็อาจจะต้องมีการออกกฎหมายหรือว่ามาตรการสนับสนุนเพิ่มมากกว่านี้ค่ะ
ภาคอุตสาหกรรมยานยนต์จึงเร่งนำนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่มาพัฒนายานยนต์ไฟฟ้าอย่างครบครัน สร้างความน่าเชื่อถือ ดูแลง่ายไม่ซับซ้อน เข้าถึงผู้ใช้ทุกกลุ่ม ถึงจะแข่งขันได้ในยุคเปลี่ยนผ่านจากรถใช้น้ำมันไปสู่ยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ
ค่ะในส่วนของมอเตอร์ไซค์ต้องเรียกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์สายบู๊ที่ราคาจับต้องได้ นอกจากรูปลักษณ์แล้วเรายังต้องเน้นนวัตกรรมอะไรเพื่อให้สามารถเข้าถึงในการใช้งานได้อย่างดีคะ
ครับก็ส่วนหนึ่งในปัจจุบันก็ต้องบอกว่าพวกกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยคือพวกไรเดอร์ที่เขาใช้เยอะมากๆต่อวัน อย่างวันหนึ่งวิ่ง 200 โล 300 โล จริงอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็คือเรื่องของพลังงาน ซึ่งทาง e-Trans เราอะครับก็ออกแบบรถคันนี้ให้สามารถสลับเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ง่าย แล้วเราก็ลงทุนในส่วนของจุด station เนี่ยเพื่อให้ไรเดอร์เขาสามารถเข้ามาเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็สามารถเอากลับไปทำงานได้เร็วที่สุดครับผม
แล้วในยุคน้ำมันยิ่งแพงเนี่ยค่ะ เป็นยังไงคะออเดอร์เข้ามาตอนนี้
คือตั้งแต่ครม.ประกาศออกมาว่าเฮ้ยมีจะสนับสนุนนะครับ ก็คือถล่มทลายเลย รวมถึงลูกค้าที่อยู่ใน waiting list ของเราเนี่ยกว่า 4,500 คนเนี่ยครับก็คือทักมาเมื่อไหร่จะถึงคิว เมื่อไหร่จะถึงคิวนะครับ
สตาร์ทอัพเมืองไทยมีแนวคิดนวัตกรรมไม่แพ้ชาติใด สามารถนำยนตรกรรมรูปแบบใหม่ไปอวดโฉมได้ในเวทีโลกเลยค่ะ
จริงๆถามว่ามันเป็นการยกระดับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราเริ่มต้นจากการเป็นสตาร์ทอัพอะเนาะแล้วก็คำว่าสตาร์ทอัพเนี่ยจริงๆแล้วมันคือการกอบมันคือธุรกิจที่ต้องเติบโตแบบก้าวกระโดด การที่เราสามารถเป็นสตาร์ทอัพในไทยแล้วมีนักลงทุนจากต่างชาติ สิงคโปร์ซึ่งเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ด้วยอย่างเงี้ยพอเขามาสนใจในบริษัทเราเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าโอเค เรามีศักยภาพมากพอที่จะก้าวไปถึงจุดอีกจุดหนึ่งแล้วไม่ใช่แค่เฉพาะในภูมิภาคของตัวเองอย่างเดียว แต่เราสามารถดันไปถึงระดับโลกได้
ยังมี SME กลุ่มรถเรโทร รถคลาสสิก ที่ดัดแปลงจากรถน้ำมันมาเป็นยานยนต์ไฟฟ้า เริ่มทำตลาดแล้ว และอยากให้รัฐสนับสนุนเช่นกันค่ะ
อันนี้ก็คือจะดูเรื่องของ จำนวนของรถที่มีอยู่รถเก่าที่มีอยู่ในตลาด ถ้ามีมากเราก็จะวางแผนเพื่อปรับปรุงรถกลุ่มนั้น เพราะว่าจะทำให้หนึ่งคือช่วยเรื่องของมลพิษนะฮะอย่างที่สองคือคนที่มีรถเก่าเพิ่มเงินอีกนิดหน่อย ก็สามารถจะกลับมาใช้รถ ที่เขามีความรู้สึกประทับใจตรงนั้นได้อีก ผมก็อยากจะให้รัฐบาลช่วยในกลุ่มที่เป็น SME ที่เป็นอู่อะไรเงี้ยให้สามารถที่จะแปลงรถเป็นระบบไฟฟ้าได้ โดยการส่งเสริมด้วยวิธีใดก็ตาม
เมื่อหลายหน่วยงานร่วมกันผลักดันยานยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยให้มีความพร้อม หวังช่วยตอบสนองความต้องการใช้รถในช่วงราคาน้ำมันที่ยังพุ่งไม่หยุด เรื่องดีๆแบบนี้ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะค่ะ ติดตามชมย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์สำนักข่าวไทยอสมท วันนี้ดิฉัน คณิษฐา อมรเมธวรินทร์ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ